สวัสดีครับ นี่คือ HAM Channel วันนี้ผมมีคำถามเชิงจิตวิทยาจะมาถามครับ สมมุตินะครับ มีผู้ก่อการร้ายจับผู้บริสุทธิ์ 5 คนมาผูกติดไว้กับรางรถไฟครับ และอีกรางหนึ่งก็มีผู้บริสุทธิ์โดนผูกติดไว้เช่นกัน รถไฟวิ่งมาด้วยความเร็วสูงครับ สมมุตินะครับว่าเบรกแตกด้วยครับ พูดง่ายๆ คือไม่มีทางที่จะหยุดรถไฟได้แน่นอน แต่คุณดันเป็นเพียงคนเดียวครับ ที่สามารถเปลี่ยนรางรถไฟได้ครับคำถามคือคุณจะสับรางไหมครับ ถ้าไม่สับผู้บริสุทธิ์ 5 คนก็จะตายครับ แต่ถ้าสับก็จะรอด แต่ผู้บริสุทธิ์1คนนั้นเขาผิดอะไรครับ ถ้าคุณไม่มายุ่งกับเรื่องนี้เขาก็รอดไปแล้วครับ รถไฟวิ่งมาเร็วมากเลย ผมให้เวลาในการตัดสินใจ 3 วินาทีนะครับ 3 2 1 หมดเวลาครับ คำถามที่2นะครับ คล้ายกับคำถามแรกครับ รถไฟวิ่งมาด้วยความเร็วสูงครับ และต้องผ่านสะพานลอยไปก่อน ถึงจะทับผู้บริสุทธิ์ 5 คนตายครับ และมีคนอ้วนมากเดินอยู่บนสะพานลอยพอดีครับ สมมุตินะครับ ถ้าคุณผลักคนอ้วนตกลงไป รถไฟก็จะหยุดนะครับ ย้ำนะครับว่ามันคือการสมมุติ เพราะเรื่องจริงมันก็คงไม่หยุดหรอกครับ แต่ถ้าสมมุติว่ามันหยุด คำถามคือ คุณจะปล่อยให้ผู้บริสุทธิ์ 5 คนโดนรถไฟทับตาย หรือคุณจะผลักให้คนอ้วนตกลงมาตายเพียงคนเดียว เช่นเคยครับ รถไฟวิ่งมาเร็วมากครับ ตัดสินใจให้ได้ใน 3 วินาทีนะครับ 3 2 1 หมดเวลาครับ ทั้ง2ภาพเนี่ยไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหน มันไม่มีคำตอบที่ถูกต้องที่สุดหรอกครับ จาก2กรณีที่ว่ามา คิดว่าการตัดสินใจเลือกของคุณผิดหรือเปล่าครับ หลังจากที่ตัดสินใจไปแล้ว การที่จะมีคนมาพูดทีหลังว่าทำไมไม่ทำแบบนู้นล่ะทำไมไม่ทำแบบนี้ล่ะทำไมคุณไม่เลือกแบบนั้น พูดง่ายครับ แต่ก่อนที่เราจะเลือกไม่มีใครรู้ถึงผลลัพธ์ที่จะตามมา เวลาที่ต้องเลือกโดยที่ไม่รู้ผลลัพธ์เนี่ยมันสับสนนะครับ แต่จำเป็นต้องเลือกครับ ไม่งั้นก็ก้าวต่อไปไม่ได้ ถ้าจะมีใครบางคนสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้แล้วก็คงจะเป็นคนที่กล้าเผชิญหน้ากับทางเลือก และไม่สับสนกับทางเลือกที่เขานั้นได้เลือกไปแล้วครับ สมมุตินะครับ ถ้าลูกสาวกับลูกชายฝาแฝดของคุณกำลังจะตาย และความสามารถของคุณในตอนนั้นสามารถช่วยได้เพียงคนเดียวเท่านั้นคุณจะเลือกช่วยใครครับ ถ้าคุณเกิดเจอสถานการณ์ที่ต้องช่วยเหลือคนสำคัญได้เพียงคนเดียวเท่านั้น ไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหนก็พูดได้ไม่เต็มปากหรอกครับ ว่าเป็นทางที่ถูก แต่ถ้าคุณไม่ยอมเลือก คุณก็จะช่วยเหลือใครไม่ได้เลย และทั้งหมดนี้ที่ผมพูดมามันเป็นเพียงเรื่องสมมุติครับ แต่ถ้าวันหนึ่งเหตุการณ์นั้นต้องเกิดขึ้นกับเราจริงๆล่ะครับ ถ้าเราต้องเลือกทางเลือกที่เราลำบากใจที่จะเลือก คุณจะตัดสินใจได้หรือเปล่าครับ สวัสดีครับ